เสียงคุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม กล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา ไมค์ลอยจาก Soundbest ครับ รุ่น เอส เค สี่ ยู นะครับ ไมค์ลอยคู่เป็นแบตเตอรี่ชาร์จแบตได้ เราต้องกดข้างล่างแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็เสียบอันนี้ไป ข้อดีของมันจะไม่ต้องเสียเวลาชาร์จแบตมี สอง ชุด สามารถซื้อเพิ่มได้เสียบชาร์จเข้าไปไฟก็จะติดปุ่มเปิดนะครับ เป็นรูปตัว X นะครับ ตัวนี้เป็นคลื่น ยู เอช เอฟ นะครับ หกเก้าสี่ถึงเจ็ดศูนย์สาม อันนี้ เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดห้าแปด สามารถใช้ไมค์ลอยร่วมกันได้หลาย ๆ ชุดในงานเดียวนะครับ เวลาสแกนคลื่นนะครับ ก็นี่เลยปรับเป็น ซี เอช นะครับเขามีถึง สามสิบสอง ช่องนะครับอย่างสมมติเราได้หกเก้าห้าจุดเจ็ด อย่างเงี้ย กดเซตหนึ่งครั้งครับ อินฟราเรดก็จะจับ แล้วก็เอาไปจ่อตรงนี้ นี่กดอินฟราเรดก็จะติด ทีนี้คลื่นก็เป็นคลื่นเดียวกันแล้วสามารถใช้ในงานได้ สวัสดีครับทดสอบ ตัวเครื่องนี่เลย balance out แล้วก็ line out รวม mix นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ข้างนอก สิบสอง โวลต์นี่ ราคา สี่พัน กว่าบาทเองนะครับ น้ำเสียงแบบนี้ ราคานี้ได้ไมค์คู่ สอง ตัวด้วย รองรับจากกสทช ด้วย Soundbest เอส เค สี่ ยู